สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับ ขอนำท่านผู้ชมพบกับ นวัตกรรมการปลูกต้นอ่อนผักไมโครกรีน ระบบปิด ภายใต้สภาวะแสงเทียม PFAL แบบใช้ดิน เพื่อพัฒนาวิสาหกิจชุมชน จังหวัดอุบลราชธานีครับ
ท่านผู้ชมก็คงสงสัยใช่ไหมครับว่า คำว่าระบบปิดในที่นี้ก็คือเราสามารถปลูกผักในที่ร่มครับ คำว่าในที่ร่มนั้นก็คือที่ที่ไม่มีแสงแดดมาถึงครับ เช่น นะครับ ใต้อาคาร ภายในห้องครัว ใต้คอนโด หรือภายในห้องอย่างเช่นขณะนี้นะครับ เราอยู่บริเวณชั้น 3 ที่เป็นห้องโล่งๆนะครับ นี่คือห้องที่ไม่มีแสงแดดนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าระบบปิดก็คือปิดกั้นแสงอาทิตย์ที่จะเข้ามานะครับนี่แหละครับคือคำว่าระบบปิดครับ แล้วระบบปิดนะครับที่ปิดกั้นแสงอาทิตย์ไม่ให้เข้ามาได้นั้น แล้วผักของเราจะ มี แสงที่ไหนมาทำให้ผักเกิดการสังเคราะห์แสงเจริญเติบโตใช่ไหมครับ นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ แสงสีม่วงๆที่ส่องลงมาอยู่ในขณะนี้ นี่คือแสงเทียมครับ หรือแสงที่ เกิดจากหลอด LED ที่มีค่าสเปกตรัม ตอบสนองต่อการเจริญเติบโตของต้นอ่อนผักไมโครกรีน ไม่ได้หมายความว่าผักทุกชนิดตอบสนองนะครับ แสงตัวนี้ค่าสเปกตรัมของเขากระตุ้นเกิดการสังเคราะห์แสงเฉพาะ ผักที่อยู่ในประเภทต้นอ่อนผักนะครับ ซึ่งที่ผมได้ทดลองมานั้น มีดังนี้นะครับ ต้นอ่อนผักบุ้งต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนหัวไชเท้า ต้นอ่อนไควาเรต้นอ่อนโตเมียว ต้นอ่อนข้าวสาลีนะครับ ต้นอ่อนข้าวโพด ทั้งหมดนี้ผมทำการทดลอง ประสบผลสำเร็จมาด้วยแสงเทียมตัวนี้เรียบร้อยแล้วครับ และสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นวิธีการที่เราใช้ในการปลูกโดยวิธีระบบปิดของเราแบบใช้ดินใช่ไหมครับ นั่นก็คือนี่เลยครับ ดินปลูกผัก นะครับง่ายๆเลยนะครับ ใช้ดินสำเร็จรูปนะครับที่มีอยู่จำหน่าย อยู่ตามร้านทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นดินที่ผสมปุ๋ยผสมนะครับ กากมะพร้าวผสมแกลบดำและก็ มีความพร้อมในการที่จะปลูกผักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมสามารถที่จะนำมาใช้ปลูกได้เลยนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลา ไม่มี วัสดุอุปกรณ์ในการประกอบดิน ก็สามารถซื้อมาใช้ได้เลยครับ ราคาไม่แพงครับถุงหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณ 2 ถาด สำหรับขนาดไซส์ S นะครับ ไซส์ S คือขนาด 2 ถาดปลูกนะครับ ถาดที่ 1 กับถาดที่2นะครับ 2 ถาดปลูกตัวนี้ นะครับ สามารถปลูกผักได้ 3 กิโลกรัม ราคาจำหน่ายของผักอยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาท ซึ่งก็จะจำหน่ายได้ 600 บาทต่อ 1 รอบการผลิตใช่ไหมครับ ซึ่ง 1 เดือนเราสามารถผลิตได้ นะครับ ประมาณ 3 รอบ นะครับ เพราะฉะนั้นใน 1 เดือนเราก็จะสามารถมีเงินที่เกิดจากรายได้ นะครับ ประมาณ 1,800 บาท ต่อมาคือขนาดไซส์ L นะครับ คือขนาด 3 ถาดปลูกนะครับ ถาดล่าง ถาดตรงกลาง และก็ถาดนี้นะครับ 3 ถาดปลูกก็จะสามารถผลิตผักได้ 4.5 หรือ 4 กิโลครึ่งต่อ 1 รอบการผลิตนะครับ ซึ่งเดือนหนึ่งเราก็จะมีรายได้ประมาณ 2,700 บาทครับนะครับ และถ้าเป็นขนาดไซส์ L นะครับ คือขนาด 4 ถาดปลูกครับ ถาดที่ 1 นะครับ ถาดที่ 2 ถาดที่ 3 ถาดที่ 4 นะครับ 4 ถาดปลูกนี้สามารถที่จะปลูกผักได้ 6 กิโลกรัมใน 1 เดือน เราจะมีรายได้ 3,600 บาทครับ สุดท้ายนี้คือขนาดจัมโบ้ของเรานะครับ ขนาดจัมโบ้ของเราก็คือขนาด 4 ชั้นนะครับ แต่ละชั้นสามารถ ปลูกได้ 5 ถาดปลูกนะครับ รวมทั้งสิ้นก็จะได้ 20 ถาดนะครับ 20 ถาดตัวนี้คือขนาดจัมโบ้ของเรา ปลูกผัก 1 ครั้งหรือ 1 รอบการผลิต เราจะได้ปริมาณผัก 30 กิโลกรัม หรือ 1 เดือนเราจะมีรายได้ 6,000 บาทครับ เป็นไงกันบ้างครับ ท่านผู้ชมได้ชมเทคโนโลยีเครื่องปลูกผัก ที่เป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับสามารถตอบโจทย์การนำไปใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการปลูกกินเองที่บ้าน หรือปลูกเพื่อจำหน่าย เราก็สามารถที่จะมีข้อมูลได้นะครับ ซึ่งขั้นตอนการปลูกผักหรือวิธีการปลูกผักต่างๆนั้น ท่านผู้ชมสามารถติดตามช่องพวกเราได้เลยนะครับ เราจะลง คลิปวิดีโอกระบวนการปลูกต่างๆ ที่เกี่ยวกับการปลูกต้นอ่อนผักไมโครกรีน ไว้ให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามชมพวกเรานะครับ ขอแค่ท่านผู้ชม กดชอบกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำผลงานต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ
ตัวเครื่องของเรานะคะ เราจะปลูกผักได้ประมาณ 20 ถาดค่ะ แต่ละถาดจะได้ประมาณ 6-7 ถุงค่ะ เราจะจำหน่ายในถุงราคาประมาณ 20 บาทค่ะ รายได้ทั้งหมด เราจะได้ประมาณ 1,500 ถึง 2,000 บาทค่ะ
ครับขอเชิญชมเครื่องปลูกผักนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตนะครับว่าปกติ เรา คำว่าผักสดของเราก็คือสดสดที่สวนถ้าเป็นแบบนี้ก็เรียกว่าสดนะครับ แล้วก็จะไปเหี่ยวที่ตลาด แล้วก็จะไปเน่าในตู้เย็นนะครับ เพราะว่าเรากินช้า แต่ว่าทีเนี้ยเครื่องของผมเนี่ยก็คือเป็นนวัตกรรมที่ปลูกผักแบบไม่ต้องใช้แสงแดด ปลูกในห้องในอาคาร ไม่ครับจับได้ครับปลอดภัยครับ มันเป็นไฟ LED ครับ ไม่ใช่ไฟฟ้า 220 โวลต์ช็อตคนไม่ตายครับตัวนี้ไม่อันตราย ครับ ก็คือ มันจะเหมาะสำหรับการเอาไปปลูกผักที่ตลาด ปลูกไปด้วยขายไปด้วย ปลูกกินก็ได้ปลูกขายก็ดี บ้านคอนโดบ้านที่ไม่มีแปลงปลูกผักไม่มีดินไม่มีอะไรเราก็เอาทำแบบนี้ครับ เนี่ยถ้า7 วันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แต่ถ้า7 วันมันก็จะขายมันก็จะตัดขายเป็นแบบนี้ อันนี้คนที่มันขายก็คือมันเอาเครื่องผมไปทดลองใช้แล้วก็ปลูกจนได้ขายนะครับเนี่ยห่อละ20 บาทครับราคา ครับ
ห่อละ20 บาท
ใช่ครับ อันนี้กินได้หลายเมนูครับ อันนี้กินสด นะครับ แปรรูปหรือว่าไปทำอาหารได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตแนะนำในส่วนของการที่จะถ้าเราปลูกกินง่ายมากครับ แต่ถ้าเราจะปลูกขายก็คืออย่างเช่นเราจะ สร้างอาชีพสร้างรายได้เสริม เราก็สามารถที่จะ ปลูกไปด้วยขายไปด้วยหรือตอนนี้ผมปลูกขายแบบเป็นแก้วไปเลย นะครับขายเป็นแบบนี้นี่เราถึงจะเรียกว่าผักสดนะครับผักสดนี่คือจะกินตอนไหนเราค่อยตัด